สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็มา ดูหอยกันนะฮะ อยู่ดีร้าน EBI CLUB เอาหอยมาลงใหม่นะฮะ อันนี้ก็จะมีทั้งหอยที่เลี้ยงตู้ไม้น้ำได้ หอยที่ไม่ควรอยู่ในตู้ไม้น้ำนะครับ อันนี้เรามาเริ่มกับหอยที่ อยู่ตู้ไม้น้ำไม่ได้ก่อนนะฮะ ก็คือหอยสุลาเวสีนั่นเองนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวเลพเพิร์ดโทษทีนะ กล้องสั่นนิดหนึ่งนะฮะ ทีนี้มันเกาะ เลยมองไม่เห็นลายมันนะฮะ จะมีตัวส้มปกติตัว leopard แล้วก็ตัว white dot นะครับ เดี๋ยวดูไปทีละตัว นี่ตัวที่มันเห็นเดินอยู่มันอยู่ไกล ก็เลยดูไม่ค่อยชัดนะครับ จะไม่ค่อยชัดนะฮะ อันนี้ก็ ตัวปกตินะครับ ปกติ ตัวเหลืองตัวส้มอ่ะ นะฮะ มีราคาแปะอยู่นะครับ 80B นะฮะ คงรู้นะฮะว่าเท่าไหร่นะฮะ ตัว white dot นะครับตัวนี้ยังไม่ค่อยออกนะ มันก็จะมีจุดขาวๆและ white dot นะครับ ตรงตู้นี้ นะฮะ เนี่ยกุ้งสุราไอ้หอยสุรา กินต้นไม้นะครับ ห้ามเลี้ยงตู้ไม้น้ำนะฮะ ก็เลี้ยงเป็นเมดกับพวกกุ้งสุรานะครับ แล้วก็ปลาแพะอะไรเงี้ยได้ที่ไม่มีต้นไม้ อันนี้เป็นอีกอันนึงเขาบอกว่ากินตะไคร่กิน แต่มันจะขุดพื้นนิดหน่อย อันนี้คือหอยแมกมา bicolor นะฮะ หรือชื่อที่เขาตั้งว่าคาปูชิโน่ ส่วนตัวนี้หอยตะเกียบ เพราะว่าทางนู้นมันเรียกว่า chopstick อันนี้เขาบอกไม่กิน นะ แต่ก็ดูรูปทรงแล้วแบบ ถ้าไปปล่อยตู้แม่น้ำก็ดูแล้วขัดลูกตานะครับ ขัดลูกตานะ ก็ไว้กินตะไคร่กินเศษอาหารตู้ปลาธรรมดาได้นะครับ หรือกินพวกเศษอาหารตู้กุ้งอะไรเงี้ยนะฮะ จะได้ดูแล้วไม่ขัด เอาจริงนะหอยตัวแบบนี้ไปอยู่ในตู้ไม้น้ำนะ มันก็ดูยังไงยังไงอยู่อะนะ แต่ถ้าพวก ตู้ปลาตู้ลำธารนี่น่าจะโอเคนะครับ น่าจะโอเคแต่ถ้าใครเลี้ยงพวกปลาบูกินฟิล์มกินผีเสื้อกินอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไปแย่งกินได้นะฮะ ก็ต้องเลือกลงให้ถูกหลักละกันนะฮะ อย่าลงเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตู้ไม้น้ำถ้าตู้ใหญ่ๆก็น่าจะลงได้นะอันนี้ข้อมูลต่างชาติบอกว่ามันไม่กินนะฮะอันนี้ข้อมูลจาก เยอรมันกับพวกต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ แต่ส่วนตัวก็ไม่เคยเอาไปลองเลี้ยงในตู้ไม้น้ำนะครับต้องลองกันเองนะ เอามาดูหอยชฎานะครับอันนี้ไม่กินต้นไม้นะแต่ขุดดินนะ ก็ต้องระวัง ถ้าต้นไม้มันไม่ยึดดีก็จะหลุดได้นะครับอันนี้หอยชฎา มีไม่เยอะแล้ว ไกลซะเหลือเกินดูมันเกาะ แมกมา bicolor นะครับหรือคาปูชิโน่จิ๋ว แต่กล้องมันก็ไปโฟกัสแต่ปูทาราบะมินิ อ่ะดูปูกันดีกว่า ดูปูดูปูดูปู
Thank you.
อ้าวสายเบเทอริงน่าจะถูกใจ กับเจ้านี่ หอยตลับมินิ
เดี๋ยว
ตัวละ80
เนี่ยไม่กล่องนะ ได้ ไอ้ปลากิม5ตัว
เอาไปเลี้ยงกับ
ก็
พวกนี้ได้นะ
ปลาไอ้ซันฟิช2คู่
เมดากะ กองน้ำได้ น้ำไม่ขุ่น เพราะหอยดูดมาหมด น้ำจะไม่ขุ่นเพราะหอยดูดไปหมดแล้วนะครับ
หอยดูด
หอยตลับม่วง ดูยังไงก็เอลซ่านะ ฟอสเซนชัดๆสีขาวนะครับหลอกเด็กได้นะบอก เนี่ย เอาไว้กรองน้ำในตู้ปลาทองลูก อะไรเงี้ยนะครับเอาไว้หลอกลูก เนี่ยชี้ช่องเลยนะเนี่ยชี้ช่อง ไม่ค่อยแพงนะ25 25แต่จริงๆเขาบอกหอยม่วงนะอันเนี้ย เป็นหอยม่วงนะ แต่ดูยังไงก็ไม่ม่วง แต่เดี๋ยวมีม่วงจริงๆมาเดี๋ยวไปดูกัน
ปลานิโม่เหรอ
มีม่วงจริงๆ
จากปลานิโม่ด้วยเหรอ คุณว่าอยู่ไหน นีโม่เขาเป็นยังไงคะ
นี่สิม่วงจริง อย่างงาม สายเบเทอริงถูกใจแน่นอนปกติมีแต่หอยตลับแบบสีไม่สวยสีไม่โดนอันนี้สวยแน่นอนสีม่วงนะครับ
ได้พี่200
สายเบเทอริงถูกใจเบเทอริงคืออะไร ปลาไข่ในหอยครับ มันจะไปวางไข่ไว้ในหอยตัวเมียมันจะมีอวัยวะ
สืบพันธุ์
นะจิ้มเข้าไปในหอยนะไปไข่ไว้ในหอย
พิมพ์ไม่ออก
เบสไปทำอะไรเนี่ยพูดอะไรเนี่ย
เราต้องขัดหอยด้วยนะเพื่อความสะอาด
สีสวยสีสวยสีสวยอยู่ อันนี้ก็หอยตลับนะครับอีกพันหนึ่งเรนโบว์ มันจะค้ำๆกว่านะ แต่ตัวนี้ดูถ้าดู ด้วยตานะ ก็จะมีสีอื่นนะมีหลายสีอยู่
พี่ล็อกเก้ใส่อยู่สีอะไรคะ
แต่สีมันจะออกมืดๆอย่างนี้แหละนะฮะอันนี้เนี่ยมันปล่อย ยืดตัวมา เปิดโลกหอยนะวันนี้ โอเคนะครับ ตัวม่วงสวยสุดแล้วแหละ นี่หอยบลูเบอร์รี่นะฮะหอยบลูเบอร์รี่ กินพวกตะไคร่ ออกลูกได้นะลูกไม่เยอะนะครับ กินฟิล์มกินอะไรเงี้ยได้บลูเบอร์รี่ก็เข้ามาสักพักแล้วแหละนะ
มาไม่ถูกเลย
มีแมนดารินด้วยตัวส้มนะอันนี้บลูเบอร์รี่
ไอ้หอยที่ซื้อไปมันสีดำใช่ป่ะก็คือมันหลับใช่ป่ะเป็นสีดำ
นี่มันก็เกาะได้
ใช่เหรอ
มันเป็นสีดำแล้วอยู่ดีไปเคาะปุ๊บแม่งก็สีแม่งเริ่มกลายเป็นสีแดง
กูเห็นอะไรวะนะ
ไม่เมา ก็เมียตายไปนั่งดูเออหอยตายเนี่ยผมก็ไปเคาะแม่งค่อยๆเป็นสีแดง
ห
ทำไมน้องเกดต้องเจาะซากเขาด้วย
อยส้ม
เนี่ยพี่แก้มไปสอนอะไรน้องเกดมาแน่เลย
เป็นญาติกับไอ้นี่แหละนะ
300
เป็นญาติกับไอ้บลูเบอร์รี่นะครับ กินตะไคร่พวกฟิล์มได้นะ ออกลูกเป็นตัว ไม่ได้ออกลูกเป็นไข่ นะตอนนี้หอย ประมาณหอยเอ้ย อะไรนะหอยที่มีนะตอนนี้นะ ก็มีหอยหลายประเภทนะครับให้เลือกนะครับแต่ว่าบางอย่างก็อยู่ตู้แม่น้ำไม่ได้อย่างพวกตระกูลสุราอย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะ ชดานี่ขุดพื้นไม่กินก็จริงแต่ขุดพื้นส่วนไอ้หอย หอยคาปูชิโน่ไม่แน่ใจนะฮะไม่แน่ใจส่วนบลูเบอร์รี่ได้นะครับบลูเบอร์รี่ได้แต่ว่าตอนตู้เพิ่งตั้งอย่าเพิ่งลงนะเพราะของเสียพวกหอยแพ้นะฮะ พวกหอยตลับก็ลงได้นะครับแต่ว่าก็ระวังเรื่องของเสียเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับกับหอยก็ไปดูกันได้นะครับที่ร้าน EBI CLUB นะครับ